เตะบอลอีกแล้วอ่ะ จันทร์ก็เตะอังคารก็เตะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่มันเตะ7 วันแล้วนะ
ก็ตอตติมีซ้อมอ่ะมันจะแข่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอกลับบ้านด้วยกันนะ รอหน่อยได้ปะ ได้ปะ
ปกติเร็วดิเฮ้ย เร็ว
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนะ อย่าลืมนะกลับบ้านด้วยกันนะรอก่อนนะ
อะไรกันจ้ายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
รอต๊อตตีเตะบอลอยู่จ้า
ผู้ชายก็เงี้ยนะพอมีอารมณ์ก็ชวนเพื่อนไปเตะบอล
ฮะ
ก็ข้อสอบโอเน็ตไงแกที่เขาถามว่าถ้านักเรียนมีอารมณ์ทางเพศต้องทำอย่างไรข้อตอบที่ถูกก็คือนี่ไงชวนเพื่อนไปเตะบอล เออไปดีกว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นโยคะเที่ยวป่าว่ายน้ำดูปะการัง
เฮ้ยรอนเฮ้ยตายแล้วไม่เจอกันนานอ่ะเอ้ยคิดถึงเหมือนกันเฮ้ยสวยขึ้นเยอะเลยนะเราอะ
ว่าช่วงนี้เขามีความรักอะแฟน
โอ
take care ดีมากเลยอะ
้ยอิจฉา
ฉาทำไม
ดูหน้าฉันดิ
เออ
หน้าโซยหมดแล้วเนี่ย
จริงด้วยไปทำอะไรมา
แกก็รู้ว่าแฟนฉันเป็นนักบอล
เออแล้ว
แรงมันก็เยอะมันก็สะกิดฉันทั้งคืนเลยฉันไม่ได้นอนเลยอะแก
เฮ้ยจริงเกินอิจฉา
เออดูดิโทรม โอ้ยเธอดูดิโทรมทั้งหน้าโทรมทั้งตัวหมดเลยอะ
เอ้าก็ไล่มันไปเตะบอลดิ
ผมไปให้มันไปเตะบอลแล้วแต่มันไม่ยอมไป
อ๋อเตะแกวะ
มันเอาแต่สะกิดฉันเอ้ยไปนี่ไปมองกันต่อเธอมีเรื่องราวกันเยอะมาก
อุ้ยนะ ไปเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เอะเราก็เลือกข้อนั้นเหมือนกันนี่นา ต๊อตติ เราเลิกกัน
ไม่เห็นมันจะเกี่ยวเลย ข้อสอบข้อนั้นอะตอติก็ไม่ได้เลือกที่ จะไปเตะบอลตอติเลือก ไปปรึกษาพ่อแม่
ก็เลิกกันอยู่ดีนั่นแหละ
เดี๋ยวดิ เอางี้ เดี๋ยวไป โดนลูกโทษกันถ้าชนะตอติยอมเลิก
ตอติยอมเลิกนะ
ถ้าชนะตอติยอมเลิก
ก็ได้ เรามาดูกัน ลูกนี้ไม่นับแล้วกัน จริงๆแล้วเตะบอลก็สนุกดีนะ ตอตตี้ ไปเล่นบอลกันเถอะ
คิดอะไรวะเนี่ย
เธอเชื่อไหมความรักมันทำให้เราหลับตา
6ช็อต8 take 1 ค่ะ
ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้าแสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา จะมีมือฉันคนนี้นั่งกุมหัวใจเอาไว้ ไกลสุดฟ้า แสนไกลใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้